สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
มาสำหรับ EP 19 นะคะ EP ที่หลอกล่อเรา
เออ ใช่เริ่มต้นด้วยแบบ moment ดีๆอืม
ด้วยแบบโมเมนต์น่ารักมาก ก็คือมีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ใช
ก็คือแบบว่าอยากจะหลินจือเซียวเนี่ยอยากจะมีแบบ
่ ทำอัลบั้ม
อัลบั้มเก็บไว้เป็นแบบว่าความทรงจำดีๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
อืม เออ
ก็เลยเอากล้องมาที่ห้อง แต่ก่อนที่จะมีกล้องมาเหมือนกับ EP ก่อนเราลืมเนาะที่เราหวีดกันหนักมากที่เขาจูบกันที่หน้าประตู
เนี่ยจุ๊บก่อนเข้าห้องอืม
ใช่นะคือเป็น
จุ๊บเลยอะเราแบบ
เราไม่ได้ตั้งตัวตอนนั้นน่ะ
ไม่ เออเราไม่แบบไม่กลัวแม่เห็นด้วยเพราะทุกทีน่ะน้องเข้ามาน้องจะกลัวเออรีบปิด
จะกลัวเนาะจะรีบปิดประตู อันนี้ก็คือจุ๊บกันตอนที่ยังไม่ปิดประตูเลยตอนนั้นเนาะ
ใช่
แล้วก็ต่อเนื่องเข้ามาจนถึงตรงโซฟาก็คือถ่ายรูปกัน
เออ ใช
แล้วก็มี่โมเมนต์แบบจุ๊บแก้มมีกอดกัน
เออ
มีแบบ skinship
เออจุ๊บกันบ่อยมากอดโอ้
ใช่
ย
คือแบบโอ๊ยเขาอยากให้จบที่ตรงนั้นเลย
เออ
ไม่ต้องมีอะไรต่อแล้ว
ใช่
ก็คือ happy ending ตรงนั้นเลย
เออ
ใช่ ก็แบบเราก็ยิ้มแก้มแตกเนาะ
อืม
จริง อันนี้คือเป็นแบบรู้สึกปวดแก้มเลยนะ
ใช่ปวด
ตอนซีนนั้นน่ะ
อืมปวดมาก
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเหมือนกับว่ามาที่ตัดภาพมาที่ เพื่อนเลยใช่ปะ มีเหตุการณ์อะไรอีกไหม
ใช่
ก็คือเหมือนกับตอนแรกที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแปลกๆทำไม
มาที่เพื่อน เออนึกว่าแต่ <chuckles>
นึกว่ามีทีแรกนึกว่าจะมีการนอกใจแต่ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเขาอึดอัด
มีหญิง เออแต่ไม่ใช่ อืมไม่เข้าใจกัน
น้องผู้ชายอึดอัด ใช่ไม่เข้าใจกัน
อืม
เพราะว่าความไม่คุยกัน
ใช
คือผู้ชายเก็บมาเรื่อยๆ
่
เก็บความรู้สึกความแบบกดดันความอัดอั้นไว้
อืม
แล้วคือแบบว่ายังไงล่ะ ตามใจผู้หญิงอย่างเดียวเลย
ใช่เป็นคนยอมไงทีนี้มันยอมไปสุดแล้วอ่ะก็คือ
มันสุดเนาะ ความอดทนคนเรามันก็พอมันสุด่ปุ๊บมันก็เลยปี๊ดแตก
เออใช มันทนแล้วอ่ะ อืม
พอปี๊ดแตกปุ๊บ น้องผู้หญิงก็เลยบอกเลิก แล้วน้องผู้ชายก็เลยแบบ
อืมบอกอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
บอกอีกแล้วแสดงว่าเขาต้องพูดบ่อย
ใช่ ใช่ต้องพูดบ่อย
อย่างนี้ไม่ดีนะคะ
ใช่ไม่ดีไม่ดีอย่าพูดบ่อยคำนี้
ใช่เพราะว่า มันเป็นคำที่บางทีอ่ะ
ทำร้ายจิตใจมากเลย
ใช่ มันทำร้ายจิตใจผู้ชายหรือคนที่เขาได้ยิน คือมันเหมือน่กับว่าคนที่ได้ยินอ่ะ
ใช
มันจะรู้สึกไม่มีคุณค่านะ เอาจริงๆใช่ไหม
ใช่
คือมันจะรู้สึกว่าถ้าเขาบอกเลิกเราปุ๊บ
ใช่ใช่ อ้าว
เราต้องตอบว่าไม่เลิกอย่างนี้เหรอ มันก็เหมือนลดคุณค่าตัวเอง
เออ
เราก็ต้องแบบ
ใช่
ถ้าเธออยากเลิกก็เลิกอ่ะ งั้นอะไรเงี้ย
ใช่
คือทุกครั้งน้องผู้ชายอาจจะไม่ได้พูดอย่างนี้หรอก อาจจะแบบ
ง้ออืม
ง้อ
แล้วรู้สึกว่าถ้าเจอบ่อยๆมันรู้สึกว่า <tsk> เฮ้ยกูมาทำอะไรวะประมาณเนี้ย
เออลุงทำไมกูต้องอยู่จุดนี้วะ
เออ ใช่ ต้องมาให้เขาบอกเลิกตลอดเวลาไง
อืมอืมเข้าใจ
ทั้งที่แบบเหมือนเป็นอาจจะพูดอยากคิดว่าเป็นของตายอะไรเงี้ย
เออเออมันจะเป็น feel แบบว่าเราเป็นของตายแบบ
เออใช่อาจจะไปคิดทำนองนั้นนะ
เมื่อไหร่ที่ไม่ได้ไม่เมื่อไหร่ที่ไม่ถูกใจเธอก็แบบพูดแบบนี้หรอเออเออ
อืมใช่พร้อมที่จะไปตลอดเวลาอืมใช่ใช่
เออ
ซึ่งมันไม่ดี
อันเนี้ยนะเราเข้าใจผู้ชายเพราะว่าเรามองว่า น้องผู้หญิงเขาแบบมีความแบบเอาแต่ใจเนาะเห็นแก่ตัวอันนี้คือที่เรามองนะ
ใช่ใช่ใช่ อาเอาเข้าใจ
มีความแบบว่าเห็นแก่ตัวหมายความว่าเขาอะอยากให้ผู้ชายอะมาเอาใจอย่างเดียวคือ
ใช่
อยากให้มาหาตอนไหนโทรปีดเดียวก็ต้องมาเจอ
ใช่ซึ่งเหตุผลเขาบอกว่าเขาอยากปลอดภัยเวลาอยู่ด้วยกับผู้ชายเขารู้สึกปลอดภัยแต่บางทีมันก็
อืมอืม
ถ้ามันอยู่ด้วยกันเกินมันก็บางทีผู้ชายเขามีเพื่อนอะไรเนี่ยคนที่ยิ่งมีสังคม
ใช่คนเราอ่ะมันต้องมีสังคมน้องผู้หญิงก็มีสังคมน้องผู้ชายก็มีสังคมคือเราต้องมีเวลาที่
ใช่ ใช่
ให้กันนั่นแหละเวลาส่วนตัวแหละที่เขาบอกเวลาส่ว่นตัวของกันและกันบ้างเพื่อที่จะ
ใช
ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลา
ใช่
เนาะบางคนเรามันรักกันมันไม่จำเป็นต้องตัวติดกัน
อื มใช่
คือด้วยพื้นฐานครอบครัวมันต่างกันใช่ไหมน้องผู้หญิงอ่ะอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่อาจจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นหรืออะไรสมมุตินะอันนี้เราไม่รู้หรอกอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยที่จะห่างกับพ่อแม่หรือพี่ชายน้องชายอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ต้องอยู่กับคนตลอดเวลาใช่แล้วพอมีแฟนปุ๊บก็เลยอยากได้แฟนที่อยู่ด้วยตลอดเวลาอันเนี้ยอาจเป็นนิสัยส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่ามันต้องคุยกัน
อืม อืม อืมมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา อืม ใช่ใช่คุยกันให้เยอะ
เนาะ ใช่คุยกันให้เยอะๆ ถ้าสมมุติวันไหนที่เธออยากจะไปกับเพื่อนอ่ะเธอก็อยู่กับเพื่อนแล้วแบบ โทรหากันเอาก็ได้ถ้าอยากได้รู้สึกความปลอด่ภัยของน้องผู้หญิงนะที่น้องบอกว่าได้ความปลอดภัยเองก็โทรหากันเออฉันอยู่กับเพื่อนนะนู่นนี่ก็ได้
ๆใช อืม หรือไม่ก็ไปด้วยกันจบ
อืมเออไปแบบไปแก๊งใครแก๊งมันหมายถึงว่าพอจะมาหาเพื่อนกลุ่มผู้หญิงก็มาด้วยกันพอจะไปหาผู้ชายก็ไปด้วยกันเนาะ
อืมนี่ก็ไปด้วยเออ จบเลย
จบ
อืม <chuckles> นี่ก็จบเลย
จริงจริงจริง มันที่จริงมันก็
อืม
แต่มันก็พูดง่ายเนาะแต่ว่ามันทำยากอยู่สำหรับบางคนถ้าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบที่จะไปสังคมของเพื่อนผู้ชายก็ได้
อืม อา
อืม นี่แหละมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็พอเราเจอเหตุการณ์ของสองคนนี้ปุ๊บมันเลย ลิงก์มันเลยซิงค์ไปที
หมอ่กู้
นางเอกเออที่เรากลัวตอนแรกว่าเฮ้ยอย่านะนางเอกอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองหรืออะไรนะเออเปรียบเทียบจริงๆจ้ะ
อืมกู้ ใช่สุดท้ายใช่ตอนแรกก็เหมือน ไปคุยกับหมอกู้อืมเหมือนกับเข้าใจไปมา
มันกลับจะเข้าใจเนาะตอนแรก พอมาอยู่กับเพื่อน
เริ่มคิดตามเพื่อนมั้งอืมก็เลยไป
คอยตาม
อืมคอยตาม
คือเขาพยายามสื่อให้เราเห็นแหละว่าตัวละครทั้งสามคนเนี้ยผู้หญิงสามคนอะคือเด็กยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็มันก็เป็นเรื่องปกติแหละ
ยังเป็นเด็กอืม
ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอะเราไม่ต้องไปมองไกลเราก็เคยเป็นไงอย่างเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นการถ่ายรูปอะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ถ่ายรูปหน้าผับใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ อืม อืม
ถ่ายรูปโพสต์ลงเพื่อให้เขามาเห็นเพื่อให้เขาเป็นห่วงมา
ประชดนะเออ
มันเป็นการประชดวิธีหนึ่งซึ่งหลายๆคนคิดว่าเคยทำนะเราก็เคยทำเราก็ยอมรับตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเรียวๆอะเรื่องจริงๆที่เขาเอามาทำในซีรีส์
อืม ใช่
เป็นเรื่องปกติแล้วตอนที่โทรไปหาเพื่อนน่ะเข้าใจอารมณ์นะเข้าใจอารมณ์น้องน้องน้องผู้หญิงกันว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วทำไมเขาไม่ติดต่อเรามา
เออ
อยากด่าวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอยากด่าวะโทรไปด่าเพื่อนก็ช่วยด่าด่าพอด่าเสร็จแล้ววางปุ๊บมันจะรู้สึกแบบโล่งแบบเหมือนได้ระบายแต่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะแต่ว่าหมายถึงว่าเข้าใจอารมณ์สาวคนนั้นที่เขาทำแบบเนี้ยเหมือนเขาก็
เออ
spoil ความรู้สึกเพื่อนแบบ support อะเพื่อนเนี่ย
อ่า
คือแบบเธออยากจะด่าใช่ไหมเธออัดอั้นใช่ไหมอ่ะฉันช่วยแล้วเพื่อนก็รู้สึกปลดปล่อยสบายใจอะไรเงี้ย แต่ครั้งเนี้ยก็คือน้องผู้ชายก็ยอมเหมือนเดิมใช่ไหมที่มีการส่งข้อความมาแล้วว่า
ใช่
ถึงบ้านหรือยังหรืออะไรสักอย่าง
อืมถ้าในมุมมองเขาอะเขาไม่น่าไปเขาไม่กลับไปแน่นอน
มันใช่ไงก็หมายถึงว่ามันไม่เหมือนกันคือน้องผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นคนแบบนี้แหละยอม
อืม อืมยอมตลอด
เราก็ไม่สนับสนุนให้น้องเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าครั้งนี้ไม่เป็นไรอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วกันแล้วก็กลับไปคุยกันเหมือนที่เราพูดแล้วว่าให้น้องเขาไปคุยกันเนาะมันจะได้แบบ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต่อไปเนาะให้น้องผู้หญิงอ่ะคิดได้ด้วยนะเธอต้องคิดได้นะเธอต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะว่าเขายอมเธอขนาดนี้
เปลี่ยน ใช่ เนาะ
เนาะมันจะต้องเห็นหน่อยว่าผู้ชายแบบ
อาจ ใช่อาจต้องมองด้วยว่าเขาโอ้เขาอุตส่าห์ทำอะไรให้เราเออก็ให้เขาไปนิดๆหน่อยๆใช
เขา อดทนให้เราขนาดนี้เรา อะไรหยวนได้ก็หยวนบาง่ทีเธออยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนไหมไปได้นะหนึ่งวันนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันก็จะไปหากลุ่มเพื่อนฉันเหมือนกัน
ใช่ คิดดู ระหว่างแอบไปกับไปแบบบอกอันไหนมันดีกว่ากัน
มันก็ต้องไปแบบบอกกันแหละ
ใช่อย่าให้เขาไปทำในสิ่งที่เขาทำได้ปกติให้เป็นเรื่องที่เขา เหมือนดูแบบทำไม่ได้อะไรอย่างงี้ไหม
อ่าทั้งที่มันเป็นเรื่องไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ
อืม ใช่อืม
ใช่ นั่นแหละเราต้องมารอดูคู่นี้แหละว่าจะ
เนาะ
ปรับตัวเองได้ไหมแต่เขาคิดว่าน่าจะคืนดีแหละแต่เขาคิดว่าน่าจะปรับได้เขาคิดว่านะ
น่าจะคืนดีแหละ อืม อืมน่าจะปรับอยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะปรับได้แล้วก็ น้องหลินจือเซี่ยวของเราเนี่ยที่กำลังงอนให้พี่หมอเราเนี่ย
เออ
ก็คิดว่าน่าจะมีการมาปรับจูนกันใหม่เหมือนกันคิดว่าพระเอกน่าจะมีการคุยกันแล้วนางเอกก็จะมีการเปลี่ยนตัวเองอยู่เขาว่าน่าจะมีการเปลี่ยนเพราะว่าเท่าที่เราดูมานางเอกไม่ใช่คนงี่เง่านะ
ใช่ใช่นี่แหละ เซอร์ไพรส์นี่ไง เออ ใช่
เนาะเป็นคนเหมือนเข้าใจมาตลอด
อืม เหมือนกับช่วงนี้อาจจะแบบอาจจะรักแบบ ช่วงรักรักมากอะไรเงี้ย
เริ่ม รักมากแล้วพอเริ่มรักมากมันก็จะมีความรู้สึกต่างๆมากมายคิดเยอะขึ้น
อืมก็เลยแบบรู้สึก คิด คิดเยอะด้วย อืมไม่ตอบข้อความก็คิดเยอะแล้วว่านั่นนี่อืม
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะผู้หญิงคือ feel ตอนที่ยังไม่เป็นแฟนกันพอเป็นแฟนกันแล้วอาจจะอีกอย่างหนึ่งหมายความว่า
อืม
ตอนยังไม่เป็นอ่ะมันจะไม่คิดเยอะขนาดนี้
ใช่
ทุกอย่างมันจะดูดีไปหมดเลยแบบว่า มันไม่ได้มานั่งแบบเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของเขาไงพอมันเป็นเจ้าของปุ๊บอ่ะมันจะรู้สึกกังวลไปทุกอย่างแหละ
อืม
มัน โทรศัพท์ก็มานั่งจ้องแบบทำไมไม่ตอบทำไมไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นทุกข์อ่ะ
เออ
เนี่ยแหละเดี๋ยวเขาจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ด้วยกัน แล้วก็ต้องแบบว่าลบคำสบประมาทของคุณแม่คุณพ่อใช่ที่พูดว่าน้องหลินจือเซียวยังเป็นเด็ก
พ่อคุณแม่เออ ใช่
กลัวจะแบบเขาไม่เข้าใจเราหรือเปล่าเราต้องคบหมอเหมือนกันนะถึงจะเข้าใจกันอะไรเงี้ยอันนี้แหละ
อืม ถ้าพ่อแม่ได้มารู้ตอนนี้เขาไม่ได้เลิกกันแน่
โอ้จริง พ่อแม่ก็จะบอกแม่บอกเลยใช่ไหม
เออ เออเห็นไหมเออเถียงไม่ได้ด้วยทีนี้หมอกู้อืม
เราแบบสงสารหมอกู้อ่ะทุกคนคือเรา
เนาะ
เหมือนแบบเราเห็นความลำบากเราด้วยความที่มุมคนดูมันเห็นเนาะ
ใช่มันเห็นหมด
เห็นหมดอย่างเงี้ยแต่ว่ามุมน้องนางเอกอะเขาไม่ได้เห็นไงก็เลยเขาก็อาจจะมองได้หลายอย่าง
เนาะแต่เขาก็น่าจะต้องรู้นะว่าเขาอยู่โรงพยาบาลหลายเดือนอยู่นะอืม
มาตลอดเนาะเขาก็น่าจะรู้ว่าหมอบางทีเวลามันไม่ชัวร์
ใช่ไม่กำหนดไม่ได้เลยอะว่าจะว่างตอนไหนอะ
ใช่ กำหนดเวลาพักไม่ได้ว่าสมมุติว่าถามว่าพี่พักกี่โมงเนี้ยมันตอบไม่ได้เลยบางทีเคสด่วนเข้า
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
บางทีคนไข้เรียกหาอย่างเมื่อกี้
อืม อยู่ดีก็ไปเลย
ใช่นั่นแหละก็เราต้องมาดูกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่า
อืมหมอ
โมเมนต์เสิร์ฟเยอะเหมือนกัน <laughs> ใน EP นี้ก็ถือว่าก่อนที่จะดราม่าก็ขอบคุณผู้กำกับพี่ยิงขอบคุณผู้กำกับบ่อยมากเลยนะ
ใช่ เออ ใช่ใช่
มีเสิร์ฟโมเมนต์ให้เรา
เออแล้วก็มีนั่นไง
มีโมเมนต์น้องคู่รองด้วย
ใช่คู่รองไงน่าจะเป็นแฟนกันแล้วล่ะ ตอนถัดไป
เพราะว่าเขาจูบกันแล้วเนาะจูบคืนแล้ว
ใช่
แต่ว่าน้องมีสีหน้าที่น้องผู้ชายน้องมีสีหน้าที่จริงจังมากกว่าทุกครั้งที่เราเห็นเลยเนาะเหมือนเขามองแบบ
ใช่ เป็นจริงจริงจังจริงใจคือคนที่จริงใจไปแล้วก็คือนี่แหละ
ใช่ สื่อสายตาออกมาได้ดีมากเลยอ่ะมันไม่ใช่สายตาทุกครั้งที่เขาแบบเจ้าเล่ห์อ่ะ
เออใช่ใช่ อืมอืม
เขาน่าจะมีความรู้สึก เห็นเขาเรียกว่าอะไรวะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นอะมาดูถูกว่า แบบ
อืม
อ๋อเธอมีที่เกาะใหม่แล้วเหรอรวยรวยเห็นได้คนรวยใหม่แล้วเหรออะไรเงี้ย
ใช่อาจจะคิดว่าอยากทำให้ผู้หญิงอะได้รู้สึกภูมิใจตัวเองซะบ้างว่าอืม
เพราะว่าเหมือนเขาเห็นน้องซันซานมาตลอดว่าซันซานอะทำงานจริงๆทำงานเก่ง่เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะเกาะผู้ชายรวยอย่างที่คนนั้นพูดไง
ใช อืมบ้านเขาก็มีเงินนี่ตอนแรก
ใช่เขาก็เป็นคนมีตังค์แล้วก็ไม่ใช่คนมีตังค์ที่ไม่ทำอะไร
อืม ใช่ใช่
แล้วเขาก็เลยสายตาที่เขามองตอนนั้นที่เราว่ามองทำไมอ่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมองด้วยความแบบอยากจะปกป้อง
อยากปกป้องเออใช่อยากทำให้มัน
ให้มันแบบ
<tsk> อยากเป็นแฟนที่ดีให้เธอ
เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นแฟนเธอสักทีฉันจะปกป้องเธอจะไม่ให้ใครมาแบบพูดแบบ
เออ เออ เออใช่แบบนี้อีกอืม
ทำลายจิตใจอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ชอบสายตาตอนนั้นมากน้องจริง่ใจแล้วก็บอกรักแบบที่พอบอกรักปุ๊บคนนั้นก็เลยแบบหวั่นไหวอึ้งไปเลยล่ะก็แบบ
ใช อึ้งอะ ทำตัวไม่ถูก
ใช่หายไป2 วัน
เออ แล้วก็มีก่อนจบก็มี หมอกู้โทรหาซันซานเนี่ยจะทำเซอร์ไพรส์ไง
เออเซอร์ไพรส์อะไรนะครบรอบกันคบกันหรือเปล่าหรือวันเกิด
เอออยากรู้เหลือเกิน เออใน โรงหนังนี่เหรอ เซอร์ไพรส์โรงหนังนี่เหรอเห็นเขาชวนกันไปดูหนังนี่
หรอ
ใช่
แต่ว่านางเอกยังไม่ได้ตอบเนาะตอน
ใช่
ชวนไปดูหนัง
อืม
น่าจะเป็น recap ที่ยาวมาก
<chuckles> เออ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราพรั่งพรูความรู้สึกของ มุมมองของความรักอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
ด้วยความที่ เราก็ไม่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ใช่เด็กเราผ่านช่วงเด็กวัยรุ่นมาแล้วไงเราก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
มันขัดใจเราในเรื่องบางเรื่องแต่เราก็พยายามเข้าใจตัวละครเพราะว่าเขาเป็นเด็กวัยรุ่นเพราะเราก็เคยเป็นเด็กวัยนั้นแล้วก็เคยเป็นแบบนั้นมาไงก็เลยจะพูดเยอะนิดนึงนะทุกคนมันแบบทิ่มแทงใจดำที่เราเคยเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
ก็นั่นแหละประมาณนี้
เป็นอะไรอ่ะเป็นคนจ่อยเหรอ่ะ
อะไรนะ ไม่ อะไรมันเป็นอดีตที่แบบลืมไปเถอะ
โอเค
ไม่สามารถกลับไปจ่อยได้แล้ว
อืม
โอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมกันจนจบคลิปเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าอาจจะเป็นชุดเดิมนี้แหละเนาะเดี๋ยวเราดูต่อกันเลยนะคะ
ครับ ใช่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 
อยากรู้ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไร
เนาะไปเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ